สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่แท้ล็อตใหม่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้นะจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าขอรูปสินค้านะคะ ทักไปได้ทางไลน์ค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ไลน์ให้เลือกนะคะ สองไลน์บนอย่าลืมใส่ตัว at ด้านหน้าด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี ไว้ติดตามรูปสินค้าได้แบบคร่าวๆนะคะ นี่นะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ถ้าใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัด เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ ก็คลิกดูได้เลยนะ ถ้าใครสนใจแบบไหนตามวิดีโอนะคะ ก็สามารถแคปภาพไปสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสกุชชี่สัตว์นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็อันนี้จะมีหลายแบบเลยนะคะ ก็อันนี้จะมีแบบอยู่ด้านหลังนะคะ แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีฟ้านะคะ เป็นแบบยูนิคอร์นชื่อ อันนี้จะมีชื่อด้านล่างด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบยูนิคอร์นชื่อสตาร์นะคะ สีส้มก็จะเป็นแบบเสือนะคะ สีชมพูเป็นลายแมวนี่นะคะ สีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายลูกเจี๊ยบนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นลายแมวน้ำนะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้เนื้อนุ่ม slow มากนะคะ นิ่มมากเลยนะ น่ารักด้วยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ จะเป็นแบบสกุชชี่สัตว์นะคะ อันนี้มีหลายแบบให้เลือกเลยนะ สามารถระบุได้นะคะ ก็แคปภาพมาได้เลยค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบกิโมโนนะคะ ก็อันนี้นะคะจะมีสองสีนะคะ มีเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็อีกแบบจะเป็นสีฟ้านะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแพ็กเกจเฉพาะนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของแวมพูนะคะ นี่ อันนี้ไซส์ใหญ่มากนะคะ ตัวอย่างด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ไซส์ประมาณมือค่ะ ก็เป็นผู้หญิงกิโมโน อันนี้ก็จะเป็นสองแบบตามนี้เลยนะคะ สนใจแบบไหนแคปภาพมาเลยนะ นุ่ม slow มากๆนะคะ เนื้อดีค่ะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากๆ แล้วก็อีกแบบอันนี้จะเป็นแบบสีฟ้านะคะ นี่นะ ชิ้นใหญ่นุ่ม slow เนื้อดีค่ะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบกิโมโนค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบหมาไอติมนะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นของแวมพูเหมือนกันนะคะ นี่นะ ตัวอย่างด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีสายรุ้งนะคะ แล้วก็โทนสีจะเป็นออกพาสเทลนะคะ เป็นสีอ่อนๆนะ เนื้อดีเหมือนกันเลยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ นิ่มมากนะคะ slow ด้วย แล้วก็ตัวนี้ก็มีกลิ่นหอมมากเหมือนกันนะคะ นี่นะแนะนำเลยนะคะ จะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เขียนว่าแวมพูนี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ จะเป็นแบบหมาไอติมค่ะ ก็กิโมโนอันนี้มีลายเส้นเหมือนกันนะคะ มีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบกล้วยยืดนะคะ ก็อันนี้ตัวอย่างด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละแปดสิบห้าบาทนะคะ ก็นี่นะคะ อันนี้เป็นกล้วยยืดนะ แปดสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ตรงเปลือกก็ยืดได้นะคะ แบบนี้เลยนะ แปดสิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบแคคเกอร์นะคะ แคคเกอร์อันนี้ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ ก็แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูนะคะ หัวใจนะ สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลสาหร่ายแบบนี้นะคะ แบบสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบบสีน้ำตาลกลมๆแบบนี้นะคะ ก็อันนี้นะคะ เป็นแบบแคคเกอร์นะ สามารถถักได้นะคะ แล้วก็จะมีสายห้อย ball chain ให้ด้วยนะคะ นี่นะ เป็นแบบแคคเกอร์นะคะ นี่ก็อันนี้ราคาราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะ มีหลายแบบมากเลยนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบปังแผ่นสีสายรุ้งนะคะ ก็อันนี้นะคะจะมีสองแบบนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นนี่นะยี่ห้อนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นการ์ตูนชื่อว่าอะไรนะคะ ก็เป็นแบบเหมือนเป็ดประมาณนี้นะคะ น่าอันนี้หน้าตาน่ารักมากนะคะ แล้วก็สีสวยมากนะ จะเป็นสีพาสเทลนะคะ แล้วก็เป็นสีสายรุ้งนะ ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ประมาณนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะ สวยมากเลยนะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ลายน่ารักด้วย อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นแบบบางแผ่นสีสายรุ้งนะคะ ส่วนอีกแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้เลยค่ะ นี่นะ ราคาชิ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ จะเป็นแบบปังแผ่นสีสายรุ้งค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ เอแคร์ ค่ะ ก็นี่นะคะ อันนี้จะเป็นขนม เอแคร์ นะ จะมีสองสีนะคะ เป็นแบบรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช็อกโกแลต เอแคร์ นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้รสช็อกโกแลตนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นไส้อยู่แบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะ นี่นะคะ รสแรกเป็นรสช็อกโกแลต แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบรสสตรอเบอรี่นะ นี่นะคะ เป็นไส้ครีมอยู่ด้านในค่ะ อันนี้น่ารักมากนะคะ เหมือนขนมปังจริงมากเลย ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ มีสองสีนะ นี่นะคะ เป็นขนม เอแคร์ ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบกวางโดนัทนะคะ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นของ P Sweet นะคะ นี่นะ ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะ อันนี้กลิ่นหอมมากนะคะ ราคาอันนี้นะ ชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชิ้นใหญ่นุ่ม slow คุ้มมากๆเลยตัวนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโดนัทแบบนี้นะ น่ารักมากนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนิ่ม slow แล้วก็กลิ่นหอมค่ะ ตัวนี้แนะนำชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบสิงโตนะคะ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีแผ่นรองนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสกุชี่อยู่แบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้จะมีสายห้อย ball chain ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นสิงโตนะนี่นะคะ อันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เป็นของแท้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลย ห้าสิบบาทค่ะ เป็นแบบสิงโตคุ้มมากนะตัวนี้ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบ headband คาบินะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี tag ด้วยนะคะของแท้นะ นี่นะคะ tag ของคาบิ อันนี้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่นะ จะเป็นไซส์ประมาณมือนะคะ เป็น headband คาบินะ นี่นะ นุ่ม slow แล้วก็เนื้อดีด้วยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบ headband คาบิค่ะ มี tag ด้วยนะของแท้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบชูครีมนะคะ อันนี้จะมีสองสีนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นสีชมพูนะคะ ชูครีมนะคะ อันนี้นะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะเป็นแพ็กเกจสีน้ำตาลแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบขนมปังชูครีมนะคะ อันนี้นิ่มมากๆเลยนะคะ เนื้อ soft นะ แล้วก็ slow นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ เป็นแบบขนมชูครีมนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลนะคะ เป็นสีขนมปังนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จะมีสองสีนะ เป็นชูครีมค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ headband แพนด้านะคะ ก็อันนี้แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะ เป็นแบบ headbun นะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากๆนะคะ จะเป็นแบบเนื้อหนึบๆแล้วก็ slow มากเลยนะคะ นี่นะ ตัวนี้แนะนำมากเลยนะคะ เนื้อดีมาก ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็น headbun แพนด้าค่ะ อันนี้อาจจะเห็นในกล้องไม่ชัดนะคะ เพราะว่าอยู่ในแพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะคะ ความ slow slow มากนะ headbun แพนด้านะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ แนะนำเลย อย่างต่อมานะคะอันนี้นะจะเป็นแบบ bun สีชมพูนะคะ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างด้านในนะคะ อันนี้จะมีเป็นสายห้อย ball chain ให้ด้วยนะคะ อันนี้นะก็ราคาชิ้นละนะคะ เป็น bun สีชมพูนะ เนื้อน่ารักมากนะคะ นุ่มแล้วก็ slow นะ ดึบๆนะคะ เนื้อดีค่ะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นด้วยนะคะ นี่นะจะเป็นลายเส้นค่ะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละแปดสิบบาทนะ เป็นแบบ bun สีชมพูค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแยมโรนะคะ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะ เป็นไซส์จัมโบ้นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ อันนี้มีสีเดียวนะ เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะจะมี ball chain ให้ด้วยนะคะ นี่นะ เป็นสายห้อย ball chain นะคะ อันนี้เนื้อนุ่มมากนะคะ แล้วก็ slow นะ เนื้อดีเหมือนกันเลยนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะ แยมโรค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบโดนัทนะคะ อันนี้จะมีสองรสนะคะ เป็นแบบรสช็อกโกแลตแล้วก็รสวานิลานะคะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้นะคะก็ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ จะมีสายห้อยให้ด้านในด้วยนะคะ นี่นะ แปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ squishy tag อันนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็เริ่มที่อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบของ Cafe ดี เอ็น นะคะ ก็ tag ของ Cafe ดี เอ็น จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี acrylic tag อยู่ด้วยนะคะ นี่นะ ball chain สีทองนะคะ อันนี้เป็นแบบขนมปัง ช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีลายเส้นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแบบแรกนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบขนมปัง bun นะคะ อันนี้ก็เป็นของ Cafe ดี เอ็น เหมือนกันนะคะ มี tag มี acrylic tag นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีลายเส้นอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เหมือนขนมปังจริงมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนื้อดีมากเลยนะ นุ่ม slow นะคะ อันนี้แนะนำเลย อันนี้ก็ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบขนมปัง bun นะคะ ของ Cafe ดี เอ็น ค่ะ ไซส์ก็จะเป็นไซส์ประมาณมือประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบแก้วกาแฟนะคะ ก็อันนี้เป็นแบบแรกนะคะ tag นะคะ ติ๊กเกอร์ เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลย ด้านหน้าก็จะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบแก้วกาแฟแบบที่สองนะคะ อันนี้เป็นมิฟฟี่นะคะ เป็นลายกระต่ายแบบนี้นะ เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ด้านล่างอันนี้นะคะ จะมีลายเส้นนะคะ อันนี้ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลายตามนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระต่ายมิฟฟี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เป็นสกุชี่แพ็กเกจนะคะ อันนี้เป็นแบบไข่อีสเตอร์กระต่ายนะคะ ก็จะเป็นเหมือนลายไข่อีสเตอร์นะคะ แต่ว่าเป็นลายกระต่ายแบบนี้นะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ Bunny Cafe นี่นะ อันนี้นุ่มๆนะคะ slow น่ารักมากนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นไข่อีสเตอร์กระต่ายค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแยมโรปอมปอมปูลินนะคะ tag ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็น ball chain สีทองนะคะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ นี่นะ มีลายเส้นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบมะนาวนะคะ เป็นเลมอนสีชมพูนะ มีแท็กแบบนี้นะคะ นี่แล้วก็มีลายมีปักกี้ด้วยนะคะ อันนี้ไว้ติดตรงโทรศัพท์ได้นะคะ ตรงรูใส่หูฟังนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในตะข่ายแบบนี้ ตัวนี้นุ่ม slow มากๆนะคะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในแพ็กเกจอยู่นะคะ อันนี้เนื้อดีมากจริงๆนะคะ เนื้อ soft แล้วก็ slow นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นแบบมะนาวนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ อันนี้จะเป็นของพูนิมารุนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะจะเป็นแบบ Yamroll Kitty นะคะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่มากนะคะ มี tag แล้วก็มีปักกี้นะคะ ห้อยโทรศัพท์ได้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นมีลายเส้นอยู่ด้านล่างนะคะซานิโอนะ เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ด้านนอกจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ค่ะ แล้วก็อันนี้ slow นิดๆด้วยนะคะ นี่นะน่ารักมาก มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ จะเป็น Yamroll Kitty ค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบลูกเบสบอลนะคะ ก็ tag ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ tag เปิดได้ แล้วก็สายห้อยจะมีสองทางแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อแข็งๆนะคะ จะเป็นเนื้อแบบนี้นะ ก็เอาไว้ห้อยกระเป๋าได้นะคะ น่ารักนะอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นลายอะไรนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ด้านหลังก็จะมีลายเส้นอยู่ด้วยนะคะ เป็นแบบลูกเบสบอลนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบหมี Yummy Bear โดนัทนะคะ ก็อันนี้จะมีสามสีนะคะ จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็น two-tone นะคะ แล้วก็จะมีเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ เป็นแบบโดนัทหมี Yummy Bear แล้วก็อันนี้จะมีปักกี้นะคะ ไว้ห้อยโทรศัพท์ได้นะ อันนี้เนื้อนิ่มแล้วก็ slow มากๆนะคะ ราคาก็ชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นแบบเพจบันคิตตี้นะคะ tag ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มี ball chain นะคะ เป็นสีเขียวแบบนี้นะ นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบสกุชี่ tag นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชี่แท้ล้อตใหม่นะ แล้วก็นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจสอบถามสั่งซื้อนะคะ หรือว่าขอรูปสินค้านะคะ ทักไปได้ทางไลน์ค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า ลายให้เลือกนะคะ สองลายบนอย่าลืมใส่ตัว at ด้านหน้าด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ จี ค่ะ ไว้ติดตามรูปสินค้าได้แบบคร่าวๆนะ นี่ค่ะก็จะเป็นช่องทางการติดต่อ ถ้าใครมองเห็นแบบนี้ไม่ชัด เราเขียนไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ คลิกดูได้เลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ